สวัสดีชาว Socialcam ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเรียนชั่วโมงแรกวิเมื่อวานเมื่อตอนเช้าครูประจำชั้นเราโดนด่าเลยกินหมากฝรั่งตอนเคารพธงชาติเนี่ยไปอย่าจะโดนแล้วอ่ะ
เราก็โดนเหมือนกันโดนเรื่องเกง
ก็จะไปเรียนแล้วนี่ก็ป้ายป้ายเอง
นี่ก็
มานั่งกูก่อน
นี่ก็ลูกตัดตัวแล้วหัวกูบีเลย
เฮ้ยไม่เอา
มึงจะถ่ายอะไรของพวกมึงเนี่ย
อย่าได้หวั่นเว้ยอย่าได้กลัว
นี่ก่อนจะไปเรียนนี่ต้องหนีบผมเสริมสวยนิดนึง ตาแหล่ที่สุด
เขย่าทั้งวันเขย่าทั้งวันจนกล่องพัง ไม่จะมาเขย่าอีกแล้วนะ ถ่ายรองเท้าจะไปเรียนแล้ว ไม่ถ่ายกูสิ ป้าย ไอสัตว์กูเตี้ย ไปเรียนแล้วนะบ๊ายบาย
นี่เราดีผมเสร็จแล้วดูเรา
อ่ะมึงถือไว้เลยกูหนีบขาไม่ใช่
น่ารักมาก เอออยากจะบอกว่าตัวจริงอ่ะไม่เหมือนในรูปนะที่อ่านมาเนี่ยตัวจริงแบบหน้าปวกมาก ตัวดำในรูปแบบ ขาวใสสิวไม่มีเลยตัวจริงสิวเพียบ แบบดูดิโคตรเป๊ะเลยนี่แฟนเรา ใช่ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่เราจะไปเรียนแล้วไปปะ หุยลืมปากกา
ไอ้เชี่ยกูมองมอง
เฮ้ยลงมาที่นี่ผม
อืม ปิดแล้วอ่ะปิดห้องปิดไฟมืดตื้อเลย อืมแบบเราไปเรียนแล้วนะ นี่ก็เพื่อนเรา
บ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊าย
ย
บายบ๊ายบายจุ๊บ